ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อมแม่พี่น้องปองไปทุกๆทันนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทังช่องนะคะพี่น้องค่ะค่ะเมื่อนี่มือเสาร์วันที่สิบหกนะคะเมษายนนะคะสองห้าหกห้านะคะพี่น้องค่ะมาย่ำตัวเลขโค้งสุดท้ายจากน้องโบว่าแตงแต่จับปิงปองมาแล้วนี่น้องโบมีฝันยังดีบ่อหรือว่าพิเศษบอ่อนะคะพี่น้องค่ะถ้ามาไปฟังน้องโบพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้องเบจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเป็นยังไงแนาอแต่ผัดมือเฮาจับปิงปองมามีเอฟซีหลายคนแมลูพเนิ่นว่าหลายๆายท่านพันว่าคือแอดคือเบอร์โทรถามน้องโบเนี่ยว่าฝันดีโบอยังบองเสนะลุกบบฝันหลอดนี้ยังบบฝันกับฝันตั้งแต่พูนแหละตั้งแต่บ่เอาหันโซลาเซีลยวมาถวายเพิ่นค่ะยำยำให้พี่น้องเขาฟังอีกในลูกว่าฝันมาอย่งไร บวกกับฟ้อนน้เพิ่์นม่หาบุกกับเก่าห่นหล่ะแม่บ่อืมอมันกะเลขปิงปองเข้ากับมั่นใจคือเก่าอ่ะนาะลูกเนาะจ้าอืมเมื่อนี้ได้ลงไปลานแล้ววันนั่นลูกมาแล้ว <มา S 2> กําลังจัดลานเลยกําลังจัดลานเลยเดี๋ยวบอกน้ำเอฟซีจะขาหน้านที่ก็ได้เดี๋ยวที่เหลือแม่สิบอกอดอก <laughs> แต่ว่าเมื่อน,นั้นกะดีใจน้ำว่าพอจํากะ จับมาตรงกันกับลูกเนาะบ่จ้าจับมาได้ตัวเดียวกันอือบานนัดกันเว้ยก็น่าจับคนละเถือเลขยังออกมาตัวเดียวกันอยู่แม่นอือมื้อนั้นน้องโบฝันแต่เอาโซลาเซลล์เนาะถวายปู่กับย่าแล้วฝันว่าเพิ่นมาหาจังได๋ก็ลูกฝันว่าเพิ่นมาหาคือเก่านั่นแหละก็ได้จับเพิ่นคือเก่าอืได้ได้จับได้บ่ายเพิ่นคือเก่าเนาะลูกเนาะจ้า สีประมานอยู่บ่เนาะลูก <S <S การหลายหลายคนก็ะถามว่าแล้วน้องโบสเซียนจับอีกบ่มือนีมือสุดท้ายแล้วเซียนาน้องโบกบ็บ่จ้าบบจับเทือเดียวอืเทื่อเดียวก็คือจบไา่การเลยเนาะลูกเนาะ้าอะไรดีค่ะจ้จงรดยกาให้เอฟซีแฟนช่องกะโศกโศกมัน,น,น,นมันเนาะโบเนาะ้า ไอซี่แฟนช่องโจกๆเหมือนๆหอยลูกลูกค้าร้ายแล้ววะน่ะลูกลูกค้าเริ่มไปแล้วอะ<ต>คือมีคนามาาเริ่มมาแล้วมาส<ว>น,น้ม <c oughs> เลยนี่ว้าหัวเมื่อนั้นนัน่นก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเ่านเนาะโบเนาะที่ว่าเพิ่นถามว่าแอดคือว่าใบสามใบนั่นใบนี่เนาะโอ้แต่ว่าขันผูดด้ใดไปเห็น <ไข S 1> เราสิเออสิรู้ว่าไม่ขายยากคักเนาะแล้วว่ากัน มื่อวานนีโบว่าเปิดร้านเลยแม่ใครไห้คนมาถามหาแปลกไรแม่วะเบอร์อืมอะม้วนนี่น้องโบไปใช้มื่อวานนี่ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไปเล่นโอ้ปิดร้านไปเล่นน้ำสงการน้องมือสุดท้ายมันบ่อพอบางคนเขาต่อกับบริษัทตามเหตุน่ะนะแม่เขาก็นึกว่าโบจะเขานึกว่าโบจะจ้ามื่อวานเขาก็มาถามเบอร์ โอ้พอ่าปกติสิเคยจับมือก้อนเลขออกเนาะจ้าบันนี่ก็เลยมีต่คนไม่ถี่ยะโอ้รับไอ้บันนี่เข้ากะสิเช็คมือเช็คเว้นอีกเทื่อนึงเวลาเข้าสิจับเนาะน้องโบเนาะจ้าแต่ว่ากะไม่ได้ฟันยังอีกระตีฟันว่าได้แต่พัดถวายโซลเซลกับปูกับยาแล้วเนาะมกะมันมันใจเลขตัวนี้คือเกาเนาะล่ะ อมไม่ค่าก็สิขายของรวเดอร์พี่น้องค่ะเอาบันเนกางวดนี่เป็นคาเขาก็สิเป็นงวดที่สิบสามเนาะน้ะนองโบเนาะถ้าเขา,าจะเป็นงวดที่สิบสามค่ะเขามาแล้วสิบสองงวดติดติดงวดนี่เขาเป็นงวดที่สิบสามจังได้กให้พพอเม่พี่น้องเขาโชคดีเนาะน้ะนองโบค่ะ่ะเอาบัน,นี้ แม่สิได้เว้าออดอกบัดนี้เพระาะว่าลูกก็สิค้าหนาขายของก็เดี๋ยวก็ลังเหลื่อมลังมาหลายละบ่าคนก็บก็กลังเหลื่อมลังมาหลายมอน้องบวัวการเลือกก็ออกไปแล้วสองล่านสามล่าแล้วเอาฝาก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 ถึงแน่ผู้ดใดอยากไปหาน้องโบโตเป็นเป็นเลยนี่อยูย่ไซก็อยู่บ้านโคกกระแท่มตมวัมาต่องเพื่อเซกาปัดมุดที่เพียดมาวางรัตพานครเด้อแต่เดี๋ยวก็จะมาพอโบอยู่ ้านขายน้ำอยู่นี่เลยมาทุกวันค่ะเอายำย่ำย่ำอีกรอบลูกย่ำอีกรอบย่านเพิ่นจดบท่านอยู่บ้านโคกกระแซตัวบนมั่นต้องอำเภอเซกาจ่าวางรัฐพานครนแตสีพีเอ็นมาเลยเ้อค่ะจะได้ห่อกันค่าจะได้หอน้องโบโตเป็นเปเล่นนาะค่ะค่ะคันเห็นคันเห็นปูมา ปูมาไอหยางมาอย่าลืมถ่ายคลิปมาฝากแม่น้ำเด้อจ้าเดีย๋ยวเรจะถ่ายไปให้แม่บ่ถ่ายเอาตอนเพินพ่นเพิ่นรับหรือเพินพ่นเพิน่นเพิ่นตอนเพิ่นมาเลยก็ได้ห้ามีแต่พี่น้องเขาอยากเห็นแม่น้องโบจ้าอืมต่ถ้าถ้าไม่จำถ้าพอจำเขาเห็นเนาะคุณพ่อคุณแม่เขาเห็นกน็อย่าลืมถ่ายไว้เพื่อแม่พ่อน้ำเด้อมาตลอดเด้บ่อืมนี่ยนะมันดึง แมนแมนเมื่อนั้นไม่จําว่าไ้าอยากเห็นปูต้องล่อคำคำน่ะแม่พ่อนะก,กับว่าสิมือเสาร์อาทิตย์นี่สิไปกับมีเอฟซีแฟนช่องอยู่เพื่อนฝากให้แม่พ่อนไปไปเปิดโชคให้ไหมน้องโบค่ะ,คะเพื่อนฝากให้ไปเปิดโชคให้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์พ่กเราแม่พ่อน่าสิไปค่ะคือมีคันเปิดค่ะค่ะจะมีคันเปิดค่ะ พราะว่าแฟนแฟนเพจบอกแม่พอ่อนบอกว่าโอ้แม่พอ่อนเดินห้างไปนี่ประมาณไปกลับนี่ต่ก่อนนี่ครับรถแค่สองชั่วโมงเดือนนี้รู้สึกว่าสิอายุหลยแล้วเดือนนี้ขับเริ่มขับสามชั่วโมงกลัวเราเชื่อใจพ่อรถกลายแล้วช่วงนี้แมนก็เลยเพื่อนอยากอันเปิดโชคเปิดยังยังใชนะ่ไหเ,เพื่อนก็เลยติดต่อมาแม่พ่อนก็เลยเป็นธุระให้เดี๋ยวก็กบอกขอเพื่อนขอวันเดือนปีเกิดน้ำเนาะมีขอวันเดือนปีเกิดเนาะอันคันเปิดโชคเนาะ กระปุซื้อั้ำสกุลวันเดือนปีเกิดค่ะอ๋อผู้เพื่อนยุ่ไก่ยุ่ไก่เพรว่าสิยุ่ตัางประเทศนั่นสิผู้เพื่อนอยากเปิดอยากยัง,ยงสิน้องน้นองบัวทั้งก็เปิดท้างออนไลน์ให้เพื่อนเปิดท้างออนไลน์ให้เพื่อนเหมือนนเพื่อนกับอันฝากบอกว่าเปิดไห้คือกันค่ะค่ะเออเดี๋ยวจังไหนไม่พอนกับสีแดงเอฟซีนองคูณใดอยากเปิดดวงเปิดโชคกับกป<ล>ูอื้อรือล่าชานาคราดกับพอจำไม่จำเนาะถ้าช่วงครับ หาก่อนไล่ได้เออหาคำค้ำถ้าเห็นปูกับยาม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 าเกาะเพิ่นมามาห่อเพิินหันก็อย่าลืมถ่ายคลิปไปฝากเด้อถ่ายาอย่าลืมถ่ายทางทางนอนเด้ <laughs> อเดี๋ยวจะเอาวัตโอะดอกผู้ผู้บุญย่าวัสนาหลายสิได้เห็นเพิินอยู่ประจำ อาจังไรกาแม่ก็ขอบคุณน้องโบหลายๆลายแล้วก็ให้ขายของดีๆได้ลูกเด้อมือแรงเขาจะได้ใช้โยใช้โยน้ากันเนาะให้เอฟซีมีโชคมี่มานน้ากันเนาะน้องโบอ่ะจะได้ซอยปูถมดินต่อไปอาขอบคุณน้องโบหลายจ,าจ้าจ้าจา้าค่ะพี่น้องปองไปคะ่ะเนกา เหล็กของน้องโบนะคะทีมาของสิบสองติดๆนะคะพี่น้องฝากตอนพ่อเม่พี่น้องเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะคะ่ะถ้าชอบชิปนี้มากคลิปนี้ก็อย่าลืมขอกําลังใจคนละหนึ่งไหลหนึ่งแช่เด้เยค่ะพี่น้องค่ะเพื่อทางช่องมีกําลังใจเฮ็ดชิปต่อๆไปเนาะคะ่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าการเดินทางเนาะคะ่ะพี่น้องคะช่วงนี้น้ํามันแพงแห้งเนาะคะ่ะพี่น้องค่ะส่วนสิไปทําคิดําขคาวมาฝากมาตอนใดนี้ต้อง กินย่างประหยัดค่ะพี่น้องเพื่อที่เซฟค่าน้ำมันไว้ถ้าเดินทางเนาะคะ่ะพี่น้องเนาะคะ่ะเพราะว่าไปแต่ละบอลแต่ละหม่องเนี่ยเนาะคะ่ะไปแต่ละบอลแต่ละหม่องนี่ก็เส่ค่าน้ำมันหลายค่ะพี่น้องค่ะเดือนหนึ่งบรม,มน้อยๆเนาะคะ่ะค่าน้ำมันเนาะ,ะพี่น้องเนาะคะ่ะจังได้ทา่าแฟนคลับทังช่องเนาะคะ่ะถ้าเมตตาสงสารทั้งช่องกับพยายามบึงในคลิปเนาะคะ่ะพี่น้องบรม ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่โทรมาเอาเตตัวเล็กเนาะคะ่ะบางเทือแอดกับบทสะดวกที่สิรับโทรศัพท์เนาะคะ่ะบางเทือเทิ่งขับรถเด้อค่ะพี่น้องเด้อกลับลูกทางช่องสุผ้าลวยเนี่ยเนาะคะ่ะพี่น้องค่ะขําใสนอนหันเนาะคะ่ะทังแอดมินเนาะคะ่ะเพื่อประหยัด่าใส่ใจน้ํามันเนาะคะ่ะเฮ็ดคิปเฮ็ดข้าวไปถ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ซอยเบิงบ่ขามโฆษณาจึงสิแอดมินกับสิพ่อได้เจ็บเล็กผสมหน่อยไว้ถ้าเติมน้ํามันไปเฮ็ดคิปเฮ็ดข้าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะคะ่ะ ซึ่งว่าง่ายๆได้ตอนนี้ก็คือทางแอดมินนี่ก็คือคำไสนอนหันนะคะนอนซาลากินเขาวัดไปนะคะพี่น้อง่ะประหยัดค่าน้ำมันนะคะเพื่อที่สิไปทํำคลิปทํำข่าวมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องแล้วค่ะเด้อค่ะจังไดกะขอกำลังใจหลายๆตรงที่ว่าถาพี่น้องเปิดเบิ่งคลิปนี่แอดมินสิใดพ่อมีกำลังใจเห็ดข่าวเห็ดชิป แนวทางดีๆมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเดินทางไปปูอื้อเรือราชานาคลาดคือกันเนาะคะ่ะไปหาน้องโบแอดก็ต้องไปวันเสาร์เนาะคะ่ะเพื่อที่สิค้างขึ้นแรงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เท็ชิปต่อเนาะค่ะพี่น้องไปกลับประมาณใสเวลาทั้งไปทั้งกลับประมาณหกชั่วโมงเก็ดชั่วโมงเนาะคะ่ะพี่น้องแอดเดินทางไปจากบ้านเนาะคะ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะคะ่ะที่ได้ติดตามได้ชมชิปนี้เนาะคะ่ะก็ ขอกำลังใจหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเนาะคะ่ะจังไดกะขอขอบบุญขอบคุนพี่น้องที่เขามาเบิงมาชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะคะ่ะพี่น้องเนาะค,คาใส่นอนหันเพื่อเซพหรือว่าประหยัดค่าน้ํามันเนาะคะ่ะเพื่อมีเงื่อนเติมน้ํามันไปเฮ็ดชีพเฮ็ดข้าวมาฝากมาต้อนเนาะคะ่ะพี่น้องเนาะคะ่ะน้องบูย่ําชัดเนาะคะ่ะฝันแต่ ตอนเอาโซลาเซลล์ลงให้ปูกับยาแล้วก็คือถ้าเขางวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสามบุญผ้าวาสนามีกาสิเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบุญเพิ่นก็ได้แค่สองหนึ่งสามลางสี่เจ็ดนะคะกาฝากถึงพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าแต่จับคู่ปองอาจจับผิษนะคะแต่เพิ่นก็จับของเพิ่นจังสี่มาได้สิบสองงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องกับบลูว่าแอดสิตอบ ผูนันวาจังไดเนาะคะ่ะจังได้กะ้าบุญผ้าวาสนามีปูเพิ่นเนสียเฮตดใหยสางต่อไปมันกาสิเป็นโชคเป็นมารของเฮานะพี่น้องเนาะคะ่ะจังได้กะเอาไปพิจารณาบึ่งเนาะคะ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางกะมีซัมเนี้เนาะคะ่ะพี่น้องคะ่ะสามตัวบนสองหนึ่งสาม ล่างสี่เจ็ดเท่านั้นเนาะคะ่ะพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณาเนาะคะ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะคะ่ะเม่นสิเข่ามากสิบสองงวดแล้วงวดที่สิบสามสิเข่าหรือบ่เข่าเขาก็มาค่อยลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องก็ใส่วิเคราะห์ไต่ตองให้ที่ถ่วนเนาะคะ่มะบ่อแม่นเลขบ่เข่ามากเรามาหายมาดากันที่หลังเนี่ยบ่เม,ม่นเด้อคะ่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าบุญผ้าวาสนาเฮามีเฮาก็สิได้เนาะคะ่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าบุญผ้าวาสนาคนเฮามันบ่ชทอกันเนาะคะ่ะพี่น้องค่ะ จังไดก็เอาไปพิจารณาก่อนลงทุนทามัถทาชอบจัดคะ่ะพี่น้อง้ามบ่มักกับผ่านไปคลิปนี้ขอขอ,ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านมีแต่คำว่าขอบคัว้วฮงเฮืองเหลืองเหลื่อมให้โชคดีมีใช่มีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงคะ่ะพี่น้องคะ่ะสวัสดีค่ะ